สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆครับผม สวัสดีทุกผู้ทุกนาม พี่เสียงเสียงใสวิถีชนบท จะออกไปหาหญ้าวัวแล้วครับผมจะออกไปทำธุระ วันนี้จะไปหาหญ้าวัวไปส่งไปส่งครีมให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าสั่งครีมมา ครับผม ครีมมากับกันแดดฉ่ำวาวตัวนี้แหละ กล่องเป็นแบบนี้ มีเครื่องหมายเวชสำอางเรียบร้อย เครื่องหมายเวชสำอาง เป็นเครื่องหมายบวกบวกด้วยเครื่องหมายเวชสำอาง ครับผม ใช้แล้วก็หน้าตา สดใสขึ้นแล้วครับขาวขึ้นผ่องขึ้น เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ลองแนะนำเลยนะครับ มาครับกันแดดฉ่ำวาว ครีมที่เจ้าของแบรนด์ กล้าการันตีด้วยตัวเอง เพราะบริษัทเราเปิดมาแล้วสิบเก้าปียี่สิบปีปีนี้ ยี่สิบปีปีนี้ครับผม เพราะฉะนั้นการันตีได้ว่า คือสิบนี้ไปใส่ที่พี่น้อง ยี่สิบปีนี้แล้ว แล้วครีมเขาก็ กำลังติดตลาดตัวนี้ บ่ว่าแต่ใน TikTok บ่ว่าแต่ใน Facebook ไปลองไปเปิดหามาเด้อ บ่ว่าแต่ใน TikTok บ่ว่าแต่ใน Facebook ไปเปิดหามาโลดมากับกันแดดฉ่ำวาว คนแบบผมนี่แหละเป็นพรีเซนเตอร์เอง ได้รับมอบหมายจากบริษัท ผู้ใดเข้าไปร่วมหุ้นกับบริษัทเขาก็สิมอบหมายให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์ โดยอัตโนมัติ เราต้องไปศึกษาไปเรียนรู้ ผู้ใดอยากเป็นพรีเซนเตอร์คือผมก็ มาลองใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ ใส่แล้วคันบ่กล้าเป็นพรีเซนเตอร์ก็ ใส่หน้าสวยหน้าหล่อหน้างามซื่อๆก็ได้ ใช้แค่หน้าสวยหน้าหล่อหน้างามรักษาผิวพรรณของเราไว้ ให้อยู่กับเราไปนานๆอย่าปล่อยผิวพรรณของเราทรุดโทรมครับผม เห็นว่าออกแดดออกหยังซุมื้อก็ปล่อยผิวเจ้าของทรุดโทรม อ่าบ่เบิ่งบ่ดูแลเนาะ มันก็เฒ่าชะแลแก่ชราก่อนวัยแล้วครับผม เพราะฉะนั้น มากับกันแดดฉ่ำวาว ป้องกันแสงแดดได้ ทั้งวัน กันน้ำกันเหงื่อได้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้ว ยังเป็นครีมบำรุงในตัวครับเป็นครีมบำรุงในตัว ทากลางคืนก็ได้กลางวันก็ได้เป็นครีมบำรุงในตัว ทำให้ผิวพรรณของเรา กระจ่างใสขึ้น เหมือนผู้เหมือนเหมือนผมนี่แหละครับ เหมือนพรีเซนเตอร์เหมือนพรีเซนเตอร์ท่านนี้แหละ เมื่อก่อนก็เป็นคนแหล่ๆจักหน่อยครับตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นเพราะว่าตัวนี้แหละ มากับเด็ดชะเมาเด้อเพื่อนเด้อ บริษัทของเราไม่ได้มีแค่ครีมกันแดดครับ ครีมทาฝ้าก็มี โลชั่นบำรุงผิวอีกก็มี ครีมหน้าเด็กหน้าเด้งก็มี สบู่ก็มี มีมีผลิตภัณฑ์ มากมายหลายชนิดครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมความงาม โดยเฉพาะ เป็นบริษัทที่ผลิตภัณฑ์ ผลิตผลิตสินค้าเสริมความงามออกมาโดยเฉพาะด้วยเพื่อนๆเด้อ ไป search หาดูได้ บริษัท Markup Corporation จำกัดครับผม เขาชื่อว่าบริษัท Markup Corporation จำกัด ไป search หาดูในในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับนะ ถ้ามีความน่าเชื่อถือก็ ก็ลองเอามาใช้มาตัวไปแต้มดู ถ้าอยากร่วมธุรกิจก็ ทักคนแบบผมนี่แหละ หรือว่าหรือว่าไปทักแบบใครก็ได้ หรือจะไปทักเจ้าของบริษัทก็ได้ เจ้าของบริษัทเขาก็รับ รับคนเหมือนกัน แต่ว่า อาจจะถูกปฏิเสธ เพราะว่าเขาอยากให้คนแบบผมเนี่ย มีรายได้ มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต คุณไปสมัครกับเจ้าของบริษัท เจ้าของบริษัทอาจจะโยนมาให้คนแบบผมนี่แหละ เป็นผู้ดูแลคุณ ก็ เป็นผู้พาคุณเข้าเรียนรู้ในห้องเรียนรู้ หรือว่าเป็นคนเอาครีมไปให้คุณใช้ เขาจะไม่เอาครีมให้คุณใช้หรอกเจ้าของบริษัท ถึงคุณจะไปสมัครกับเขาโดยตรง เพราะว่าไม่มั่นใจในในตัวแทนใช่ไหม อยากอยากไปเป็น ลูกทีมของเจ้าของบริษัทเองเลยนะ ก็ลองดูครับเผื่อเผื่อเขาจะเห็นในความสามารถของตัวเองแล้วก็ อ่าเขาจะรับเขาไปเป็นสมงเสมียนแล้วก็รับเป็น อะไรก็ช่างเนาะแต่ว่าตอนนี้ อ่าเจ้าของบริษัทนั่นเองท่านก็ มีหุ้นส่วนเป็นทั้งหญิงลีศรีจุมพลแล้วก็ อ่า เป็นญาติเป็นญาติพี่น้องกันเนาะ ติดสอยห้อยตามกันอยู่เพราะฉะนั้นเราจะเข้าไป ติดตัวท่านง่ายๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผม เพราะฉะนั้นคนแบบผมนี่แหละคนแบบผมนี่แหละถึงจะพาเขาไปเรียนรู้ได้ แล้วก็ไปเจอเจ้าของบอร์ดเจ้าของแบรนด์เจ้าของบริษัท ในห้องเรียนรู้นะครับเนาะถึงท่านจะออกมาทุกวัน วันจันทร์ถึงวันเสาร์หกวันวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ไม่แน่ว่า จะจะมาได้ทุกวันเพราะว่าท่านก็ภารกิจเยอะเนาะท่านภารกิจเยอะแต่ถ้าเกิดว่าอยากอยาก อยากจะได้ฟังเสียงอยากจะเจอตัวจริง ก็ต้องเอามาใช้ แบรนด์ของของท่านเนาะ อ่า อ่าเขาเรียกว่า มาดามบอสแป้งเกลลินบุญครอง อืมมาดามบอสแป้งมาดามคูบอสแป้ง อยากหูอยากใส่ก็มาลองเบิ่งตัวพี่น้อง ว่าผลิตภัณฑ์เขาเป็นยังไงเนาะ ผลิตภัณฑ์เขา มีเวชสำอางรับรองแล้วมันจะเป็นยังไงใช้แล้วมันจะเป็นยังไงผิวพรรณเราจะดีขึ้นจริงหรือเปล่า ลองตัวบ่ลองบ่รู้บ่ดูบ่เห็นบ่ทำบ่เป็น เบิ่งใส่แว่นเบิ่งหน้าเจ้าของเด้อมันหล่อบ่ โอเค บ่มั่นใจเอากระจกส่องอีกนิดนึง เอากระจกมืดกระจกมืดกว่า กระจกมืดกว่าโทรศัพท์ตัวบัดนี้ เวลาเราทาจริงมันจะมองมันจะมองไม่ทั่วหรอกต้องออกไปทางนอก อันนี้ผมทาบันทึกคลิปให้ดูเฉยว่า ผลิตภัณฑ์ของเราเวลาทาแล้วผิวหน้ามันจะเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะผิวหน้ามันจะเปลี่ยนแปลง ถ้าอยากได้ไปใช้ก็ทักผมให้ผมเอาไปส่งให้ ไม่ว่าจะเป็นคนบ้านเดียวกัน คนบ้านใกล้เรือนเคียง บ้านใกล้เรือนเคียง หรือว่าเป็นคน อ่า อำเภอเดียวกัน หรือว่าจังหวัดเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละอำเภอ ยินดีส่งให้ไปรษณีย์ไปส่งให้ถึงบ้านเลยเนาะ เจ้าเสี่ยวจะกระปุกเอาไปลองใส่กระปุก ออกไปเกี่ยวหญ้าออกไปเกี่ยวเกี่ยวเข่ากลางแดด มีครีมกันมีครีมกันแดดไปใส่บ่กันบ่มีกันลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าครีมกันแดดที่ที่ท่านใช้อยู่มัน ทาไปแล้วเย็นคือตัวนี้บ่เย็นจิ้วๆไปในผิวหน้าตัวนี้บ่แล้วก็ทาแล้วกันน้ำกันเหงื่อได้แปดถึงสิบสองชั่วโมงบ่ ทาไปแล้วเยิ้มย้วยอ่าเวลาเหงื่อน้ำไหลเข้าตามันแสบไหมเนาะ ตัวนี้ เปียกฝนเปียกน้ำก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วตอนนั้นว่าทาไปแล้วเอาน้ำมาชโลมหน้ามันก็บ่บ่ลอกบ่หยังดอกแม่นบ่ ไปก่อนเด้อไปเกี่ยวหญ้าก่อนเด้อไปธุระว่าปังก่อนมาแล้วแล้วสิเอาครีมไปส่งลูกค้า สิเอาครีมไปส่งลูกค้าเมื่อวานนี่ อ่าวันเสาร์อาทิตย์ไปส่งบ่ได้ติดวันเสาร์อาทิตย์เขาสั่งมาแต่วันศุกร์พุ่นติดวันเสาร์อาทิตย์วันศุกร์ไปบ่ทันสิไปส่งมื้อนี้วันจันทร์ครับผม ไปกันเด้อครับเด้อ ใครอยากได้ก็บอกสิไปส่งให้ ขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ อ่า เงินเท่านั้นน่ะเดี๋ยวก็ส่งให้ ไปก่อนเด้อ